สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องอ่า เอฟ ซี นะคะผู้ติดตามทั้ง YouTube แล้วก็อ่า เอฟ ซี ของ แสงทองฟินแลนด์นะคะ ทุกทุกท่านจ้ะค่ะมื้อนี้น้องหมีกะ กลับมาบ้านแล้วนะคะ กลับมาบ้านแล้ว พี่น้องมาหอดบ้านกะเล่นกับลูกกับหลานกับน้องกับนุงนะคะ อันนี้กะสิพาพี่น้องมาหูจักกับพ่อกับแม่นะคะ
สวัสดีครับ
มากับน้าหนิงค่ะ
ทินกร ชาแนลคือเขา <laughs> ไม่หาหลาน บ้านอยู่ใกล้ๆกันนะพี่น้องบ้านเดียวกันเลยล่ะหลานสาวเพิ่นก็ว่าเออพากันพามาเว้าในคลิปแน่คลิปนี้เป็นคลิปที่หกนะครับพี่น้องตอนนี้ผู้ติดตาม แปดพัน แปดแปดพัน
สี่
แปดพันห้า นะครับผมขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่ให้การติดตามหลานสาว น้องหมีนันธิดาชาแนล เฟซบุ๊กหมีนันธิดาดาวคะนองนะผมตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นแสงทองแล้ว <laughs> แล้วก็แฟนเพจยังไม่ทันเห็นนะพี่น้องบางคนก็ถามหาแฟนเพจนะครับผมอันตอนนี้ก็พอท่านเห็นแฟนเพจตอนนี้เห็นแต่ช่อง
ค่ะ
YouTube นะครับผม ตอนนี้เรากะ มาหอดมาหอดบ้านพักกันนอนตื่นอาบน้ำแต่งตัวใหม่ <laughs> มาเฮ็ดคลิปตรงนี้คือว่า มาไลฟ์ที่เราได้ครั้งแรกในชีวิตก็ว่าได้พี่น้องทุกเทื่อที่เป็นหมอลำน้ำกัน ต่างคนต่างเดินสายไปหันไปนี่เต็มที่ก็ติปหลังหน้าเวทีห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาทห้าร้อยบาทแล้วแต่บัดนี้ เรามาจุดนี้แสงทองฟินแลนด์นะครับผมได้เป็นมาลัยนะครับผมเราได้เป็นครั้งแรกในชีวิตของเรานะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ให้ให้หมอลำหมีขอบคุณเอฟ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซี นะครับไล่ไล่ซื้อเลย
ขอบ จากขอบคุณเอ่อ เอฟ ซี ที่มอบมาลัยน้ำใจให้กับน้องหมีนะคะบ่ว่าสิเป็นน้องแป้งพัทยาน้องวิวชุมพรนะคะน้องแอนซีออสเตรเลียแม่เอลิสออสเตรเลียนะคะ คุณเอ่อแม่น้องพราวนะคะพี่ม่อนเกาหลีแม่ย่ากุดชุ่มแล้วก็พี่น้องทางเกาหลีแต่ว่าบ่ออกนามนะคะคุณน้อยนานะคะพี่วันนาแคนาดาพี่เพ่นประภานะคะพี่ดาวพี่หมวยพี่สมโอเยอรมันนะจ๊ะ เอ่อ เอฟ ซี จากปทุมธานีอันนี้เพิ่นเพิ่นบ่บ่บ่ออกสื่อคือกันค่ะแล้วก็คุณนัทนะคะพี่เพ่นสวีเดนนะจ๊ะคุณจอยคุณสุพันนีแล้วก็คุณหญิงเยอรมันนะคะน้องมีกับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทุกทุกท่านที่ให้ความเมตตากับน้องหมีนะคะได้มาไล่นะคะชื่นอกชื่นใจอย่างค่ะค่ะพี่น้องตื่นตันใจค่ะพี่น้องให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะอย่างอบอุ่นเลยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะแล้วก็สีน้ำมาไล่ส่วนนี้นะคะมา อ่าให้แม่นะคะมามาของข้อให้แม่นะคะ
อ่ามาอะไรก้อนแรกคือ
พ่อกับแม่อันนี้ พ่อ พ่อสมศักดิ์ต่อลบล่ำค่ะเพิ่นเพิ่นบ่สบายนะคะ
ครับ
ป่วยอยู่พี่น้องเราเราเราป่วยนี่แหละว่าที่ที่ว่าเราป่วยแหละไม่ได้เป็นโควิด
เพิ่นบ่สบายไว้ใส่แมส
ดีขึ้นดีขึ้นแล้วละ
เด้ ไม่เป็นโควิดเด้ เราป่วย
เป็นปอดปอดติดเชื้อค่ะ
ปอดติดเชื้อ
ขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่สนับสนุนลูกหลาน
ค่ะ อันนี้กะแม่ดาวันต่อลบล้ำค่ะ
ค่ะ
นี่แหละพี่สาวผมมา นี่แหละพี่สาว
ค่ะ ฝากลูกฝากหลานด้วยค่ะ
นี่เลยเป็นหลาน <laughs> นะครับเราเป็นคนเราก็เก่งด้วยพี่น้องเด้อนะครับผม
ตื้นตันใจค่ะ
วันนี้ มันจะมีมาไลฟ์อีกส่วนหนึ่งนะครับผมที่พี่น้องโอนมาผ่านอะไรนะไลฟ์สดนะ
จ้ะ
อันนี้ก็อันนี้ก็บ่ทันได้รับมาอันไหนที่บ่ได้ประกาศซื้ออ่าเมื่อวานนี้ของของ พี่หน่อยอะไรนะ ที่เขาจอยกินเขาพอดีพี่หน่อยสุรินทร์นะครับผมพี่หน่อยสุรินทร์ให้ผมกับหลานมานะครับผมกับพี่หน่อยสุรินทร์น้ำคนหนึ่งนะครับพี่น้อง
พี่หน่อยสุรินทร์ จ้ะพี่หน่อยสุรินทร์
อันนี้เพิ่นให้เพิ่นมอบมาไลฟ์ให้แม่เป็นขวัญถุงก้อนบัดนี้เป็นกำลังใจต่อไปสู่ต่อไปกับแสงทองฟินแลนด์พี่น้องครับ
ให้แม่เลยมอบให้แม่ผู้เดียวเลย เอาให้แม่ก็ได้ดอก
อืมแม่ได้เบิดทุกคน
พอภาคภูมิใจเลยดิ
ครั้งแรกอันว่าที่เห็น
ครั้งแรก
ค่ะ
มาอะไร
เออ
เห็นแต่ลูกไปก็ได้น้อยมาก
ที่มาไล่จาก
ดีใจตื้นตันใจค่ะ
พ่อจากแม่จากพี่จากน้องที่สนับสนุน
เป็นกล่องให้แม่
ค่ะ
อืมโอ้
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เป็นบุญเป็นคุณ
ตื้นตันใจหลาย
ที่ช่วยสนับสนุน ลูกหลานให้ ได้
ฝากฟังด้วยเด้อค่ะ
ได้เห็นได้ร้องได้รำ
เบาบ่เก่ง <laughs> ฝากให้ กับหลานนั่นล่ะกับหนิง กับไอ้
ดูแลคือเก่าแล้วครับพี่น้องดูแล
อืม หัวหน้าทั้งสองนั่นล่ะกับ
ยังก็
เอฟ ซี หลายๆคนเลยค่ะเด้อ
สร้างความสุขสร้างสนุกสนานให้พี่ให้น้องได้สนุกสนานอย่างคักพอละ
กะตีติงเอา
เป็นบุญเป็นคุณยังล้นหลาม
อันนี้คือเป็นความภาคภูมิใจของหลานนะครับพี่น้อง
ภูมิใจฮอดพ่อฮอดแม่คุณแล้ว
เราล้ำมาบอกคักบอกเนี่ย <laughs> กำลังมีอืมก็เลยว่าความสามารถเรามีอยู่นะก็เลยผมดึงเข้าไปเพราะจังหวะพอดีเนาะก็เลยดึงเข้าไป
มาจนป่านนี้แล้ว
ก็คืออยากดึง
บารมีเพิ่นหลาย
ดึงร้านเข้าไป เข้าไปในจุดที่ คือผมเนี่ยว่าท่านมีอย่างพี่น้องผมเข้าไปในจุดนั้นผมมีทุกอย่างผมบอกเลยเพราะอะไรหนึ่งบอสบิ๊กบอสแพลวนี่คือฐานเพิ่นแน่นอยู่แล้วพี่น้องแล้วก็ สำหรับ เอฟ ซี กับนาเนี่ย ที่นี่ เอฟ ซี หักบอสทั้งสอง เพิ่นก็ต้องหักเขาพร้อม แล้วก็มันก็อยู่กับโตของเขาพร้อมเขาเสียตัวใดที่ ให้บอสหักถ้าบอสหักเขา เอฟ ซี ก็หักเขาแค่นั้นแหละพี่น้องก็คือผมพาร้านไปนี่ผมบอกเลยว่า บอสเนี่ยเพิ่นไม่ได้ต้องการคนเก่ง เพิ่นต้องการคนที่เฮ็ดงานนะครับ
ความซื่อสัตย์ ทำงานจริง
ไม่ต้องการคนเก่งขอแต่คนที่รับผิดชอบหน้าที่ตัวเอง เฮ็ดหน้าที่เจ้าของให้สมบูรณ์ไม่ต้องไปยุ่งหน้าที่คนอื่น ผมผมบอกร้านตลอด ร้านเนี่ยเป็นคนที่มีพรสวรรค์
เขาบอกว่าสวรรค์
แล้วก็แสวงหาตลอดแต่ว่าแก ยังยังยังก้าวบ่ถึงหม่องตอนนี้มาอยู่หม่องแล้วพี่น้องจะอยู่กับแสงทองฟินแลนด์ไปนะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนให้กำลังแรงใจ น้องหมี นันธิดานะครับพี่น้อง ไลฟ์ครั้งที่สิบหกนี้จะเร็วๆเนี่ยพี่น้อง ใกล้ฮอดแล้วนะครับพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยหนึ่งร้อยบาทก็จะเห็นความมวลความซืนและก็ ความอลังการหลายๆอย่างของทีมงานแสงทองฟินแลนด์ไม่หยุดนิ่งอยู่แล้วมีการซ้อมกันยัง อันนี้พ่อแม่น้ำตาของความอย่างน้ำตาของความภาคภูมิใจ เอาว่าความในใจเบิ้ง ว่าความในใจว่าเบิ้งเป็นยังไง
ป้าก็ดีใจที่ได้ไปกับน้าเนาะกับ น้อง ผู้น้าก็เอาหลานไป ก็ลองไปเบิ่ง วันนี้แม่ก็เลยว่าไปเห็นบ้านเพิ่นเป็นจังไดล่ะเป็นตาคุณตาแก้นเพิ่นบ่ แม่ก็ถามเนาะ โอ้แม่เพิ่นดีน้ำหลาย เพิ่นดีน้ำทุกคนคือจังเคยเห็นกันแตะดุนๆแล้วตั้งแต่ลูกก็ว่าลูกเว้าให้ฟังแต่ว่าตัวก็แม่ก็เลยว่าทำตัวดีๆอยากไปอยู่น้ำเพิ่นกับบารมีเพิ่นก็ เคยเพิ่น โอ๊ย ตื้นตันใจเห็นแล้ว
บอก
แนมเห็นแล้ว
ให้นางหมีบอกแน่บัดนี้แล้วให้พี่น้องเอ้ยแล้วให้ แล้วให้เมื่อกี้แล้วให้ให้ว่ามันความเสียใจอย่างไรพี่น้อง
ในภาคภูมิใจหลาย
ให้เพราะว่าความปัก ความภูมิใจ ที่ เฮ็ดให้พี่น้อง เอฟ ซี หน้าเวทีมีความสุขแล้วก็ได้มาไล่ก่อนนี่ มาไล่ก่อนนี่แล้วก็ให้เป็น มอบให้แม่หมดเลยก็คือจัดของเราเนี่ยพระท่านได้สมบูรณ์อย่างหลายๆอย่างเด้พี่น้องเดี๋ยวผมจะมาเปิดบ้านน้องหมีนันธิดาให้เบิ่งว่าเราต้องอีหยังในเฮ็ดอีหยังในหลายๆหม่องเดี๋ยวผมจะมาถ่ายเบิ่ง
อาจจะก้อนอันนี้อาจจะก้อน
ว่า ผมสิมาถ่ายเบิ่งว่าเราต้องเฮ็ดอีหยังหลายอย่างเพราะว่า เราก็ ซ้ำเป็นเสาหลักก็ว่าได้พี่น้อง หมอลำหมีซ้ำเป็นเสาหลักนะครับผม
ครอบครัวแล้ว
อ่า นี่แม่นี่พ่อพ่อก็เฮ็ดเวียกบ่ได้ต้องไปโรงพยาบาลทุก ทุกเดือนบ่
มืออื่นมืออื่น
เอาอื่นนี่ก็จะ
มื้ออื่นนี่ก็ได้ไปแล้วพี่น้องจังมื้ออื่นเนี่ยเราก็ต้องได้ไปแล้วจังซี่จังมื้อผมเดินทางอ่ะเราก็ไปโรงพยาบาลเด้
แม่นค่ะ
จะวันที่ยี่สิบเอ็ด
ก็ดีขึ้นแล้วล่ะครับดีขึ้นแล้ว
อืมดีขึ้นดีขึ้นนะครับเดี๋ยวสิผมจะอยู่ในคลิปผมพี่น้องถ่ายติดตามนะครับผมทินกร
บ่เป็นหยังดอก
ชาแนลนะครับว่าผมจะมาเปิดบ้านนันทิดาเอออยู่กับไผอะไรยังไงหลายๆคนแล้วก็มองใดสมบูรณ์เมื่อท่านสมบูรณ์เดี๋ยวพี่ผมจะลงคลิปให้เบิ่งได้พี่น้องที่ติดตามชีวิตนันทิดานะครับผม แล้วก็อย่าลืมสิบหกนี้นะครับผมอย่าลืมมาแลกน้ำใจเด้อ
ครั้งที่สิบหก
ครั้งที่สิบหก ขอมาอะไรก่อนเดียว
ตั้งแต่ไปลองไปลำมาบ่บ่บ่เคยได้แบบบ่เคยได้มาไล่น้ำใจรางวัลน้ำใจแบบนี้สุดเที่ยได้มากอะพันหนึ่งสองพันจังซี่ก็สิเก็บเก็บสะสมมาไว้แล้วก็สินับมาไว้ให้แม่ให้แม่นับนะคะมัดมัดมาไว้ให้เราใส่ให้เราใส่ใจในครอบครัวนี่ล่ะก็ค่าตัวเจ้าของก็เก็บไว้ใส่จ่ายส่วนอื่นแล้วก็เอาติปมามาใส่ใจในครอบครัวอีกนะคะ มันก็สิมีหลายอย่างแต่ ขอบขอบคุณขอบคุณอีหลี ขอบคุณที่เมตตา ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจค่ะขอบคุณ ขอบคุณแพรวพราว แสงทองขอบคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ให้ เขาไปอยู่ในจุดจุดนี้นะคะให้พี่น้องได้รู้จักน้องหมีขอบคุณอย่างสูงค่ะ
จั่งใดก็ถามถามน้องเบิ่งก็ได้ค่ะ
อืม
<laughs> ถามหนิงก็ได้
เป็นอย่างดอกผมตอนนี้เออเขาผ่าน อีหยังมาบททุกอย่างแล้วล่ะบัดนี้ก็คือ ทำหน้าที่บนเวทีให้ดีที่สุดบัดนี้พี่น้องสำหรับ
จ้า
เอฟ ซี บัดนี้ครับผมบ่เฮ็ดหยังดอกบัดนี้ คือ
ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ทำทุกสิ่งทุกอย่างบอสสั่งอะไรก็ต้องทำอย่างนั้นพี่น้อง
จ้า
มีงานโชว์อะไรเออต้องโชว์อย่างนั้นนี่ที่
เราไปอยู่จุดนั้นจุดนั้นแล้ว
ต้องนั่นแหละครับพี่น้อง
อย่าไปเฮ็ดให้เพิ่นขายหน้า
เอา จะห้องไห้ครับก็นี่พี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมที่ให้การติดตาม น้องหมีนันทิดาชาแนลแล้วก็ทีมงานแสงทองฟินแลนด์สุขุสุคนพี่น้องที่เอา จะห้องไห้ครับก็นี่พี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมที่ให้การติดตาม น้องหมีนันทิดาชาแนลแล้วก็ทีมงานแสงทองฟินแลนด์สุขุสุคนพี่น้องติดตามให้กำลังแรงใจ ว่าคลิปนี้ คลิปหน้าจะเป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวจิเราอยู่ท้ายเบิ้งติดตามชีวิตแต่ละมือเราเห็นอย่างแน่อะไรยังไงนะพี่น้องเด้อขอบคุณที่บ่ ขามโฆษณาเด้อตอนนี้เปิดรับรายได้ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะเปิดรับรายได้จะมีโฆษณาด้วยพี่น้องขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ ขอบคุณที่ให้การติดตามพวกเราทุกท่านนะครับพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ยังเหนียวแน่นยังหักทีมงานเขาคือเก่าคลิปนี้เอาไว้สำนีคลิปหน้าพอไหมสวัสดีครับ